คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบหลงมาบ้างเล็กน้อย ผู้ชมที่มีส่วนสูงต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง วันนี้ตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดีดี ลิเวอร์พูลยิงนิวคาสเซิลไป2ลูกนะครับ และ2ลูกนั้นก็คือนูนเยสกับกักโป บอกเลยว่า top form คืนฟอร์มแน่นอน จบซีซั่นนี้ติด top four แน่นอนทีมรักผม ชัวร์ๆก็เลยแบบว่ามาเล่น rank แบบว่าอารมณ์ดีดี มาเจอทีมฟูเชลซี ทีมนี้เขาดูชิวๆนะ จอนี้เอา แล้วเจอหลาดไปจ่ายเขาไหมอ่ะ โอ้ โดนมาเนี่ย โอ้ เขาวืดอีก นี่ไง โดนไปดิจ่ายไป โจโคแทงไป โซเลสวิ่ง วิ่งหลุด หลุดแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว ยิงแน่โอ้ย มาแล้วเอาใหม่วันนี้ชิวอยู่แล้ว อารมณ์ดีไง มาชากิลี่ คึงโซเลสไป มันไปไม่ได้นะเขาดักบอลดีนะผมว่า ไปครับโซเลสชี้ช่องฮะ ยังไงชากิลี่แทงให้เอาแทงให้โจโคแต่ไม่เป็นไรเปิดกลับมาเปิดกลับมา จลัดมุงไปโอ้โหไม่เข้า โอ้โหนิดเดียว เสียดาย เนี่ยผมว่าทีมนี้เขาเล่นต่อบอลดีมากเลยนะ โอ้ชนที่จลัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเข้า โอ้ตอนแรกนึกว่าเขาจะเอาฟรีคิกนะ โอ้ยยังไงวะเนี่ย ต่อมาใกล้ๆอย่างนี้ เฮ้ยปั่นปะวะโดนปะวะ โอ้ย เกือบไป เฮ้ยก็ปั่นน่ากลัวมาก เอาอย่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เปิดเข้าปะเนี่ยเบียดดิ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 ง่ายง่ายยากแกเอ้ย เกือบไป สวนไหมแทงไปโซเลสชี้ช่องอีกแล้ววิ่งวิ่งไป หลบหลบ หลบหลบไง โอ้โห หลบแล้วไม่จ่ายตีขาวเฉย โซเลสแทงโอ้โหจะแทงให้เจลาดสะดุดเฉย ไม่ไรเริ่มใหม่ก็ได้ หาโซเลสอย่างเดียวโซเลสได้บอลคือยิงเข้าแน่นอนอ่ะ ยิงเลยยิง นี่หวาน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  โอ้โหแบบว่าปั่นแบบว่าคมกริบโซเลส ถ้าโซเลสอยู่ลิเวอร์พูลอีกทุกวันนี้นี่คือแบบว่าอันดับหนึ่งตารางแล้วเนี่ยเห็นไหมทีมเขาต่อบอลดีมากเลย เขาเล่นแบบว่าเป็นระบบอะเอางี้ดีกว่า หุยโดนไหมเนี่ย โอ้โหโดนแน่โอ้ย โดนเลยอาซา พลิกมายิงเลย โหและโดนนาที45ด้วยนะไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้ครึ่งหลัง เฮ้ยแปลกๆโอ้โหเคลียร์ดิ โอ้โหทด3 นาทีจานทด3 นาที เป่าเฮ้อ
One eternity later.
ยังไม่เป่าอีกเหรอนี่ไงเคลียร์ดิเป่าดิ เอ้ยยังอีกเหรอโล้นยังไม่เป่าเหรอเฮ้ยโอ้โห โล้นไม่เป่าอ่ะ ทด3 นาทีนะไม่30 นาที โอ้ ร้อนแหละไม่ไหวอ่ะโอ้แล้วโล้นไม่เป่าอย่างเซ็งไปดิชานไปดิแทงโซเลสดิโอ้ยติดอีก อะไรติดอะไรเนี่ยจ่ายติดอ่ะโหที่เขาจ่ายหลุดง่ายเลยทีนี้ ยังไงโดนอีกวะเนี่ย อุ้ย นี่มีโยเล่วิ่งมารับไงแบะแล้วโยนกลับโอ้ยป่าไม่ถึง แทงโซเลสหมาวิ่งโอ้ยแล้วดูเขาแทงเป็นหลุดโอ้โหเอ๋เป็นหลุดฮาแวร์ตวิ่งมาไง โอ้มิโยเล่แบบทำงานเหนื่อยอ่ะคือแบบเขาแทงหลุดน่ะ ผมแทงไม่หลุดกับเขาเอาป่าให้เขาอีก โหโดนมาเนี่ยโอ้โห เกือบ คือถ้าโดนอีกลูกนี่คือตัดใจอ่ะบอกเลยตัดใจจริงไม่ไหวโซเลสวิ่งดิทำทาง ยังไงพลิกหลอกไงโซเลสพลิกหลอกจ่ายให้แชงลี่ยิงโอ้ยสะดุดย่าเหรอ ยังไงเนี่ย ชนนี่โอ้โห เกือบไปเอาฟันไดโอ้โหโดนเลย ฟานไดไปจ่ายให้เขาไง แอซิดเขาไงฟานได โอ้ ไม่ไหวว่ะร้อนว่ะ อากาศก็เย็นทำไมหัวร้อนวะโอ้ ปั่นไปดี ยากอ่ะรู้สึกยากอ่ะแบบว่า AI drop อ่ะคือแบบว่าสู้ไม่ไหวอ่ะดูดียิงก็ไม่เข้าโอ้ จังหวะนี้แทงหลุดดีๆแทงหลุดดีๆโอ้โหหลุดจริงเดี๋ยวโอ้โหเกือบไป แล้วไปโซเลสหลุดบ้างดิ โอ้โหโดนลูดิเกอร์อ่ะวิ่งตามนิดเดียวทันโซเลส โอ้โหดูพลิกหลบพลิกหลบโอ้ไงพลิกหลบเหรอฟาไปดี โทษ3 นาทีบ้างทีนี้ มาดูกันว่า3 นาทีเขากับ3 นาทีเรามาเท่ากันไหม เนี่ยเดี๋ยวดูผม จ่ายไปไม่ถึงอ่ะไม่ถึงกลางสนามโล้นเป่าแล้วเดี๋ยวดู ไปเทนส่งโจโค ไปเทนวิ่งวิ่ง โอ้โหสกินนี้เลยโอ้โหไง3 นาทีเรามันไม่เท่ากันบอกอะ โอ้แบบว่าตอนเช้าอารมณ์ดีๆอ่ะมันเจออะไรก็ไม่รู้ว่า3 นาทีเราไม่เท่ากันเหรอ คุณงงอ่ะโล้นแบบไม่เคยเป่า อบไปก่อนแล้วกันครับ ลุงไม่ไหว ผู้บุย